ครับว่าตอนนี้เนี่ย ในนามของพรรคก้าวไกลครับก็การละเมิดสิทธิและเสรีภาพเด็กเนี่ยนะครับวันนี้เราพบอยู่หกมิติ มิติแรกที่ไม่ควรเกิดเลยคือเด็กที่ค้างค่าบำรุงการศึกษา แล้วคุณครูโรงเรียนก็ไปลงโทษโดยการให้ไปแขวนป้ายไปติดสติ๊กเกอร์เอ่ยชื่อนักเรียนเพื่อให้นักเรียนอับอาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ครูควรทำครับ แล้วคำถามครับว่าคนที่จะจ่ายค่าเทอมค่าบำรุงการศึกษาคือพ่อแม่ การกระทำอย่างนี้คือการทำในประหนึ่งที่ว่าเด็กเป็นเหมือนตัวประกัน แล้วทำร้ายตัวประกันเพื่อให้พ่อแม่เขาชอกช้ำใจ สิ่งหนึ่งนี้ผมเราเราเลยต้องตั้งคำถามว่าครูที่ทำอย่างนี้มีโทษทางวินัยอย่างไรไม่ใช่เอาน้ำเย็นเข้าลูบตักเตือนไม่ใช่แล้ว ไม่ควรคนที่เป็นอย่างนี้ไม่ควรถือใบประกอบวิชาชีพครูอีกต่อไป สองเรื่องทรงผมวันนี้ ลุกลามกลายเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพเด็ก เด็กที่ถูกกล้อนผมกล้อนผมถูกตัดผมแหว่งผมถามจริงๆ ทุกคนไว้ทรงผมปกติเหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงทั้งสิ้นนะฮะไม่ได้มีใครไว้ทรงผมที่แปลกประหลาดจากที่เราพบในสังคมเลย นี่คือความเรียบร้อยเราส่งเด็กไปโรงเรียนเพราะคิดว่าโรงเรียนจะเป็นสังคมที่ปลอดภัยเป็นสังคมจำลองที่ให้เด็กได้ฝึกการอยู่ร่วมกันในสังคมสังคมที่จริงสงสังคมที่แท้จริงเป็นสังคมที่โอบรับความแตกต่างหลากหลายแต่สังคมในโรงเรียนบางแห่งในวันนี้กลับบังคับให้เด็กให้ยอมจำนนกับอำนาจนิยมและยอม เป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องเชื่องที่ยอมทำตามคำสั่งเหมือนเหมือนกัน แล้วผู้ใหญ่ในวันนี้ที่ทำอย่างนั้นกับเด็กคุณกล้าเรียกร้องความคิดสร้างสรรค์กับเด็กเหรอคุณกล้าเรียกร้องให้เด็กเหล่านี้สร้างนวัตกรรมกล้าคิดต่างเพื่อสังคมเราเหรอคุณไม่มีสิทธิ์ และคนที่เป็นแบบนี้ผมเรียกร้องให้ลาออกจากการเป็นครู เด็กเขาร้องเรียนพ่อแม่เขาร้องร้องเรียนกล้าโพสต์ประจานเด็กในโซเชียลมีเดียบอกว่าถ้าห่วงทรงผมมาก ก็ให้ออกไป ผมบอกว่าถ้าคุณยังคงเป็นแบบนี้ยังอยู่ในกะลาเก่าๆคุณก็ควรลาออกจากการเป็นครู เรื่องนี้คนที่เรียกร้องไม่ใช่แค่นักเรียนกลุ่มครูที่มีความคิดก้าวหน้ากลุ่มครูที่รักในลูกศิษย์ต่างร้องเรียนเข้ามาเหมือนกัน มิติที่สาม เรื่องการบังคับให้เด็กหมอบกราบการไหว้การกราบเป็นวัฒนธรรมไทยที่ดีที่เราต้องสานต่อสืบสานกันไปแต่ไม่ใช่ใช้อำนาจนิยมใช้การกดขี่บังคับให้หมอบกราบแบบนี้ไม่ได้ มิติที่สี่เรื่องของเพศเราพบครับว่ามีการออกกฎระเบียบการ มีมาตรการเลือกปฏิบัติต่างๆกับนักเรียนรวมทั้งครูบุคลากรทางการศึกษาที่มีเพศวิถีแตกต่างจากเพศกำเนิดพยายามเลือกปฏิบัติกับเขาปฏิบัติเขาอย่างไม่เป็นธรรม สิ่งเหล่านี้ก็เกิดไม่ได้ มิติที่ห้า อันนี้หนักครับ คือการคุกคามและล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก ทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียน หรือ ในโลกโซเชียลมีเดีย และสุดท้ายคือมิติที่หกที่เราพบก็คือการข่มขู่คุกคามเด็กในโรงเรียน นอกโรงเรียนและในโลกโซเชียลอีกเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ คนเป็นครูทำไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะทำแบบนี้ ให้ลาออกจากการเป็นครู และควรจะเรียกตัวเองเป็นอาชญากร วันนี้พรรคก้าวไกลพวกเราครับได้ยื่นข้อร้องเรียนนี้ต่อคณะกรรมาธิการการศึกษา และคณะกรรมาธิการการศึกษาได้บรรจุเป็นวาระ และจะเชิญท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และเลขาสพฐ เข้ามาชี้แจงและทำงานร่วมกัน เพื่อป้องปรามและสกัดการลุกลามไม่ให้การคุกคามสิทธิเสรีภาพของเด็กลุกลามไปมากกว่านี้ และที่สำคัญที่สุดเราต้องการหามติ ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าครูที่กระทำการมิใช่ครูเหล่านี้มีโทษอย่างไร และเราจะสนับสนุนให้พ่อแม่ผู้ปกครองตลอดจนทั้งเด็ก สมาคมผู้ปกครอง สมาพันธ์เด็กทั้งหมด แจ้งความดำเนินคดี คุณครูที่กระทำการดังกล่าว ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และร้องเรียนให้มีการลงโทษขั้นร้ายแรงกับครูที่กระทำการละเมิดสิทธิและเสรีภาพเด็ก ถึงขั้นไล่ออกจากราชการให้ได้ ผมฝากครับ ผมรักคุณครูมากๆ และมีคุณครูหลายคนที่ยืนอยู่ข้างเรา และบอกพวกเราพรรคก้าวไกลว่าปกป้องลูกศิษย์ของพวกเราที ขอบพระคุณครับท่านขอบขอบพระคุณครับทุกท่านครับ